ดูเหมือนไม่สบายเลยเมื่อกี้
ใช่ครับ
เป็นหวัดมาก
ป่วยแต่เพิ่งดีขึ้นครับ ช่วงนี้คนป่วยเยอะครับ ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยครับ
มาร์คป่วยเป็นอะไรครับ
ตอนแรกผมไอแล้วก็พอใกล้หายแล้วปุ๊บก็เป็นมีมีน้ำมูกอะไรเงี้ยครับ แต่ตอนนี้ก็ยังยังไม่หายขาดเท่าไหร่ครับ
งานหนักหรือเปล่าคะหรือว่าไง
ก็ยังไม่มีเวลาไปก็เลยซื้อยากินเอาอะไรเงี้ยครับ
มันมีผลกระทบกับงาน
มีมีตอนไอแล้วเราต้องถ่ายละครเหนื่อยมากแบบเราต้องกั้นไอระหว่างเล่นอะไรเงี้ยก็มีกระทบบ้างแต่ก็แต่ก็โอเคขึ้นแล้วครับ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยไอแล้ว
จะเคลียร์คิวงานไปหาคุณหมอจริงจังไหมคะ
มันใกล้หายแล้วครับแต่ถ้าเป็นหนักกว่านี้ก็คงต้องไปหากัน
ดูเหมือนผอมลงไปด้วยค่อนข้าง
ใช่ครับก็ได้ก็ได้ป่วยได้แหละครับ ก็เลยผอมลง
มันซูบลงไปอัตโนมัติเลยหรือเปล่า
ใช่ครับก็มันกินอะไรแล้วไม่อร่อยอ่ะมันไม่ค่อยมีรส
เมื่อวานเห็นเออเห็นทวิต
เออ
เพลงอะไรเป็นเพลง
อ๋อ
มันเป็นยังไงคะหมายถึงอะไรคะข้อความนั้น
อ๋อ คือจริงๆผมเพิ่งไปดูหนังเรื่อง Sing Street มาแล้วแบบว่าชอบชอบเพลงนี้มากเพราะแบบมันเป็นซีนหนึ่งในเรื่องแหละ แล้วเราก็รู้สึกอินก็เลยแบบทวีตเก็บไว้ไม่มีอะไรครับ
หลายๆคนก็จับตามองเห็นปันปันเข้าไปแซว
ใช่น้องก็มาแซวตลกดีไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับไม่มีอะไร
มีการพูดคุยอะไรเป็นพิเศษไหมครับกับปันปัน
ไม่มีอ่ะไม่มีช่วงนี้เขาก็ออกกองด้วยก็ทำงานแยกย้ายกันทำงาน
ตอนนี้คุยกันบ่อยไหมคะกับปันปัน
ไม่ค่อยได้คุยกันยกเว้นแบบเรื่องเรื่องงานเวลาแบบประชุมอะไรเงี้ยครับถึงจะเจอกัน
ตอนน้องเขาเข้ามาแซวรู้สึกยังไงบ้างคะเมื่อวาน
ก็อมยิ้มนะตลกดีน่ารักดีน่ารัก
อุ้ยทำให้แฟนๆฟินเลยเพราะว่าไม่ได้เห็น
ใช
moment นี้นาน
่
หรอ
ใช่
คำเดียวเขาเขาแค่อีผมนะเขาอีผมนะ <laughs> มันฟินเหรอ
ไม่แฟนคลับเขาแท็กมา
อ๋อครับ
ชอบ
ก็ก็ขอบคุณมากๆที่ที่ก็เราก็เห็นแหละแล้วก็ยังมีแบบข้อความส่งกำลังใจมาก็ปกติขอบคุณมากครับ
แฟนคลับหลายคนก็ยังลุ้นอยู่
ครับ
เป็นไปได้ไหม
ก็
ยังไงคะ จะมีโอกาสไหมคะ
คงคงเป็นพี่น้องกันนะครับใช่
เหมือนเราสบายใจที่เป็นที่จะอยู่
นะ
ใช่สสบายใจมากกว่าแล้วก็เออเหมือนเหมือนเราคุยกันได้ทุกเรื่องมากกว่าด้วยด้วยอะไรเงี้ยครับมันเราเหมือนแบบพอพอมาสถานะนี้แล้วมันมันโอเคแล้วอะครับก็ก็ยังไม่ได้คิดจะ
แบบ
หรือเป็นเพราะหรือเป็นเพราะว่าเรามีคนคุยอยู่แล้วหรือเปล่าคะตอนนี้
ไปจากพี่น้องกัน ยังครับผมมายัง
แสดงแสดงว่าน้องมี
ไม่อันนี้ไม่ทราบครับผมตอบฝั่งผมว่าผมว่ายังไม่มี
อ่า
โสดสนิทเหมือนเดิม
ครับ
ยังโสดสนิท
โสดสนิทเหมือนเดิมครับ